ไฝเปิดพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ ร้านเจ๊ไฝอยู่ข้างๆกับร้านผัดไทยทิพย์สมัยครับ อยู่ติดกับ รถกรุง รถกรุง ตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรพี่
สนามชัยครับ
สนามชัยครับถนนสนามชัย เส้นทางไปร้านเจ๊ไฝนะครับ ผมมุ่งมาจาก ปั๊มเชลนะครับ ปั๊มเชล ที่มาจากไอ สะพานเหล็ก มาทางทิศเหนือ ไปทาง หันหน้าไปทางสนามหลวงนะครับ จะผ่านแยก แยกสำราญราษฎร์นะครับ สำราญราษฎร์ ร้านเจ๊ไฝจะอยู่ขวามือนะครับ พี่ครับ ร้านเจ๊ไฝร้านไหนครับ
นั่นนะคะเขียวๆที่ปิดอะค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ปิดเหรอครับพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ อ้าวทำไมปิดล่ะพี่
นะ
ทำไมปิดล่ะ
เพราะขายแค่อาทิตย์ละสามสี่วันหรือเท่าไหร่เนี่ยค่ะแล้วก็ปิดสามวัน
ของทุกอาทิตย์ใช่ไหม อ๋อ ถ้าเสาร์อาทิตย์ปิด
ไม่แน่ใจว่าวันไหนจำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้ ขายแค่อาทิตย์ละสามวันนะครับ ผมมา ตรงกับวันอาทิตย์ ปิดพอดีครับ ใช่ร้านเจ๊ไฝไหมครับ ร้านเจ๊ไฝนะครับ